โอ้โห ไปไหนนะ
ไปสวนสัตว์กัน
ไปสวนสัตว์ โอ้โห เต็มรถเลย
เออ
โอ้มีนะเหินได้มีคุณยาย
จะเอียงนะเนี่ย
มีโปรดมีปกป้องนะ
ไม่เหมือนเลยอะ
เดี๋ยวก็มีก็บ้านลิงไงบ้านป้องไง
นี่ ยินดีต้อนรับ สวนสัตว์ขอนแก่น
สวนคุย สวนคุย
เราต้องไปเข้าคิวเนาะซื้อบัตรเข้าสวนสัตว์
เย้ถึงบ้านเขาสวนกวางแล้วเนาะเอาโปรดน่าเหมือนมันมีเสือขาวด้วย
ถึงบ้าน ถึงบ้าน
เอ๊ะป๊าป๊ากดกระจกลง
เอาแมวมานะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะผู้ใหญ่กี่ท่านคะ
ผู้ใหญ่ห้าเด็กสอง
ผู้ใหญ่ห้า
มีผู้
ครับ
ค่ะ
สูงอายุไหมคะหกสิบปีขึ้นไป
ยังไม่มีครับ
เด็กกี่ปีบ้างคะ
สองกับห้าขวบครับ
เด็กที่คนหนึ่งนะคะห้า
หก
หกเหรอ
ร้อยเจ็ดสิบบาท
ห้าร้อยเจ็ดสิบบาท มีตังค์ไหม
ไม่มีค่ะ
เคยมาหรือยังคะ
เคยมาแล้วครับ
เคยมาอยู่ค่ะ
มาบ่อยไหมคะ
ก็
ปีละครั้ง
นานนานนานที
ถ้ามาบ่อยเรามีบัตร VIP นะคะ
มีบัตรสมาชิกด้วย
สมัครครั้งเดียวเที่ยวได้เจ็ดสวนสัตว์ทั่วประเทศเลย เข้าได้ครั้งละห้า
ครับ
โอ
สองพันบาท
้
ครับ
ตอนนี้ก็ซื้อบัตรแล้วนะคะ นี่ มีบัตรจอดรถ
ไม่มีที่ขวดไข่ด้วย
นี่ เดี๋ยวเราจะไปซื้อ บัตรเข้าชมสวนสัตว์แล้วก็เช่ารถกอล์ฟกัน
Gets kick.
นี่ตอนนี้ป๊าป๊าก็ไปเช่ารถกอล์ฟนี่ขึ้นรถกับป๊าอืม
สวัสดีนะผมนักท่องเที่ยวทุกท่านครับผม
รถยีราฟไปแล้ว
ไข่
นี
แล้วก็เนื้อสิงโตขาวหรือเปล่า
่
โอ้เย็นดีเว้ยวันเนี้ย
โอ้โห
อากาศไม่ร้อนแล้ว
วันนี้ไม่มีแดดเลย โอ้โห ว้าว
โอ้โห
ว้า
กวาง
ว
ถึงบ่ายสอง
ว้าว
เล่นน้ำถึงบ่ายสองใช่ไหมป๊า
มันนอก
อีแค่
ไปเลย นี่ดูแถวนี้ด้วยมีอะไรไหมเนี่ย
ไปยืนได้ไหม
ตรงนี้มีอะไรปะมีนกฟลามิงโก้ว่าลงไปก่อน
แม่ทำ
ลงไปก่อนใช่ใช่
มีฟลามิงโก้
ว้าวว้าวว้าว
นี่ไม่มีอะไร
ตรงนี้มีฟลามิงโก้
อันนั้นตรงอาหารของ
นะ นี่ลงไปนิดนึงนี่นี่
นี่มาฟลามิงโก้
โห ตรงนี้มีนกฟลามิงโก้เนี่ย
คือนั่นไปนั่งหาครับผม
ทำไมฟลามิงโก้มันหัวใหญ่จังอะแม่
แต่สองเดือนกว่า ปากชาดที่บอกปากว่าเวนคือร้อยกว่าคนนี้
โอ้เขาร้องเหรอ เขามีกระจกด้วยนะ
โอ้โห
กระตุกกระตุก
ผม
มันเฮ็ดกระตุกกระตุก
น้องโปรดชอบไหมเนี่ย
แม่
มันอยู่เฉยๆ
ทำไมฟลามิงโก้ตัวนั้นมันหัวใหญ่อะแม่
เออ มันกอดหัวมันก็อยู่เฉย
ไหน
ก็มันอยู่เฉยๆไง
ทำไมหัวมันหัวใหญ่
โอ้ โห
ๆเออปวดเห็นไหม
โอ้ย
ห้ามเข้าไป แม่ตรงนี้ป้ายอะไรอะแม่
ไฮยีน่า เดี๋ยวนะ
ประวัติมัน
นี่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 จะมีไฮยีน่า อยู่ตรงไหนอะพี่ป้อง
มีหน้า
อ๋อเขาเอาไฟกั้นไว้
พี่ป้องเดินไปดูสิ
อีกด้านหนึ่งหรือเปล่านี่ไง
โอ้ย นอนโชว์ไข่อยู่นี่ พี่ป้องอย่าไปใกล้นะ
ไฟฟ้านะป้อง
ขยับไปอีก
ไฮยีน่า
ไฮยีน่านี่
มีอยู่สองตัวตรงนั้นก็มี
ไหนโอ้เขานอนอยู่ข้างบน
น่ะ
ไหน
อืมนอนอยู่ด้านบนนู่นไฮยีน่า
นู่น โอ้โหเฮ้ยปวดไปแล้ว
ไปก่อน
เฮ้ย วิ่งตามรถเลย
หอยแบนแบน
เฮ้ย ตัวอะไรนุ่น
ป้าป้าป้ายายพาไปดู
ฟังกันมาดิดิชื่อละเมอ
ถ่ายให้น้องโปรดดูแอคท่านี่ท่านี่คือค่ะ
หางแว่น
อืมลิมเมอร์ลิมเมอร์
ตัวลีเมอร์
นั่นเลยนั่น
ลีเมอร์
หางไล่ๆนั่น
นี่ไง นี่ไง เหมือนในการ์ตูนเลย
โอ้โปดลีเมอร์
ดูดูไต่ไต่
เห็นไหม
มัน
ไต่
น้องโปรดเห็นไหม
ไต
อ๋อที่มันเป็นในการ์ตูนที่มันเป็นสัตว์อะแม่
โอ้โห
นี่
โอ้มันโตด
ตัวลีเมอร์
ทำมันสิออกมันสิออกไปไหนทำนี่นี่
ออกใดมันทางบอกข้างในนี่มีหยัง
ตรงนี้สถานีหมีหมี
เดินไปดู
โอ้โหตรงนี้อะไร
หมู โอ้หมี
ว้าว
เฮ้ยทำมากินไร พี่หมีกินไร
เดี๋ยว มีหมีกินอะไร
สองตัวนอนอยู่ตรงนู้น เห็นไหมเนี่ย อืม
มีหมีกินอะไร
สองตัวนอนอยู่นี่
อยากกินด้วยน้อยให้ปุ๋ยกินด้วยน้อย
ตอนนี้ไม่นอนกินอย่างเดียวเลยบรรยากาศดีวันนี้
โอ้มันตาเล็ก
อืมงำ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 
นมไม่ตัว
อร่อยมาก
ป้องทำไมไม่จะไปปีนดีนะ
อ๋อมาดูหมีพี่
ไหนน้องโปรด
กระโดดไปหาเล
ชอบไหม
ย
หมีควาย
เอ้า
เอาไปแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่เมื่อกี้หมีหมา
มันกิน
สรุปแล้วหมีหรือหมา
มันกินอิ่มมันจะไปนอนแล้ว
สรุปแล้วหมีหรือหมีหรือควายนกอะไร
นกเงือกเหรอ
ว้าวว้าวโห
อืม ขายาวแล้วบิน
นกอะไรมันขายาวจังเลยนกกาบัว
นกกาบบัว
นกกาบ
เขาบอกว่านกกาบบัว
นกปาบหัว
ว้าว
ทำไมมันเหม็นจัง
เล่นน้ำเลยล่ะ
เหม็น
นกมันเล่นน้ำมันก็เหม็นน้ำ
อุ้ยอุ้ยหมาน้องปวดแล้ว
เฮ้ย
ไปเบิ่งไปไปดู ไปดูตัวอะไรห้อง
ไหน
เฮ้ยมีลูกน้อยด้วยปวดในรังมัน
กิ๊ก
โอ้ในรังมีลูกด้วยเหรอ
อันนี้
ใช่
ได้ลูกหน่อยหน่อยจะไป
เออ
โอ้เขามีรังเยอะเลย อาณาจักรนก
ไปขี่รถไปรับข้างหน้า
ไป
ไปไปโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อุ๊ย
เขาปิดแล้วนี่
โอ๊ยไม่ผลักเข้าไปเลย
เก็บบ่บัดนี้
น้องโปรดเนี่ย
เดินสิลูกไม่วิ่ง
วิ่งทำไมหัวเขาสิแตกนี่
เฮ้ยเข้าบ่ได้
ค่อยๆไปผลักเข้าไป
ได้
เจ้
เลย
เข้าได้เหรอ
อืม
ได้
เข้านั่นไง อ่านออกไหม อยาก
ว้าว
เอาตรงนี้ดีกว่า
ผลักเข้าไปสิลูก
ไหนนายกี้ทำให้ ไปดิ ดูดูหนู
โอ้ มันบ่ผักทางมันเข้าได้
โทษครับประธาน
อันนี้ลูกแหโอ้โหหมวกจะหลุดอู้เย็นสบายเลย
นี่ อื ม
เย็นสบายเลย
โอ้โห นกยูงด้วย
อู้นกยูงอยู่ข้างบนนู่น
ย่มร่มเย็นดี ยิ่งมาดูตรงใต้ตรงนี้มีตัวอะไรบ้าง
มีนกยูง
มีเป็ดดำด้วย
เอา
อันนี้อะไรตัวเมียเหรอ
เอาน้องโปรดดูไก่น้อย
นี่
ไก่น้อยเอาไปเลี้ยง
เป็นนกยูงตัวเมียนะเนี่ย ใช่ไหม
ใช่
หางไม่ยาว
ลูกมันมีตัวเมียนี่ตัวเมียคือมาลงน้ำย่อย
เนื้อกับไฟ
ไปยาย
ตกตกนะ
น่ะ ตรงนั้นก็มี เหมือนถ่ายรูปหน่อย
อุ้ยตรงนี้เขากำลังกางปีกหนุนเดินไปนู่น
สมบูรณ์มากเลยดูโอ้สาวๆนั่นน่ะเหรอสาวๆนั่นน่ะนู่นอีกตัวนึง
ยังไม่เห็นเต็มๆเลย ป้องป้อง
เดินมาหาพี่ป้องแล้ว เขาจะมาจิกหนอนพี่ป้อง เขาจะมาจิกหนอนพี่ป้องแล้วไปยืนตรงนั้น
ตัวนี้คือคุณเนี่ย
จับไม่ได้นะลูก
อืม
จับไม่ได้นะลูก จับไม่ได้เห็นไหม พี่ก็ไม่จับเห็นไหม
ป้องป้อง
ลิงจักจัก
อืม
สถานีลิงจักจัก
ว้าวว้าว
มา ปล่อยมันเลยยาย ฮะ
ดอนโน
ต้องเดินขึ้นไปนู่นหรือเปล่า
ปล่อยมันเลย ถึงรี่ลิงแล้ว
ไม่
เอาบกปกป้องไปปล่อย เพื่อนมัน
อืมไม่ครับเป็นปลา
คาปิบาร่า
เอาไว้นี่นะ
อือหือ
หนูยักษ์
นี่อะไร
เห็นมันเบิ่งเห็นมันเห็น
ดูมันนั่ง
หนูยักษ์
มันคืออะไร น้องโปรดเห็นไหมน้องโปรดเห็นไหมมันกินอัน
ไปดูไหม
นี่คาบิบาร่า
อันตัวอันนั้น
หนูยักษ์
อยู่อันนั้นมันตัวใหญ่กว่านี้เนาะโอ้ยดูดูอยู่ตรงนี้ มันดูมันอยู่ตรงนี้
ทำไมไม่มีดั้งวะปกป้อง
ไม่มี
หาเห็นถ่ายรูปให้เร็ว
โอ้ มันกินหญ้าเนเปีย
เหรอ
มันตัวใหญ่มาก
มันกินหญ้าเนเปีย
อืมนู่นไปแล้วนู่น
มีตัวอ้วนตัวผอม
มันไต่สะพานไปเลย
ตัวนี้สงสัยมันจะมีลูก
หนูตะเภายักษ์
โอ้ มันเดินมันเดินสะพาน
มันหวานดิ
เหรอ
หวานไม่เพีย
น้าเหินเคยกินเหรอ
น้องโปรดอย่าเอามือเข้าไปนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเขากัดนิ้วนะ
เข้ากัดตรงนี้
ตั้งแต่นั้นหนูเป็นสัตว์อะ
เอาดูอยู่เฉยๆดูหน้าเหมือนหนูเลย
มีที่ให้ด้วย
โอ้ดูลิงยักษ์กำลังจะเก็บผลไม้
มันก็ขึ้นไปตรงนู้นนะขึ้นไปนั่นน่ะเอามาซื้อมันกิน
เออเอามากินหน่อย
อันเด็กเตี้ยมนี่นี่เอามาซุกซุก
นี่ ต้นบักหว่า
กันมามันบ้านซุกมันอยากส่งบักหวานไง
นี่วิวัฒนาการคน ชะนีมือขาว
ไปดูสิงโตเจ้าป่า
ดูสิงโตกัน
ขึ้นไปดู
สิงโตขาว
สิงโตเจ้าป่า
โอ้ที่ให้อาหารเหรอ
นี่
ปีนขึ้นไปตรงนี้แล้วกระโดดลงไปหาที่โตเลย
นู่นสิงโตขาว ตัวผู้กับตัวเมีย ตัวปปปปป้อนดูตัวผู้เขาจะหนวดยาวๆ ขนยาว
รู้อยู่
นี่แม่นี่แม่
ตอนเนี้ยก็จะแบบไม่มีขน
โอ้โหมันชูตัวด้วย เรามาดูสิงโตเดี๋ยวเรามาถ่ายกิ้งก่า
มันไม่ยิงนะบอกเลย
ๆ ไปดูเสือกัน
นี่
แบบ
ไปดูเร็วไปดูกับพี่ป้องเร็วกลัวเหรอ
ชอบไหม ชอบไหมเฮ้ยเขาไม่ให้จับลูกเขาไม่ให้จับ
อย่าไปเคาะกระจกนะ เดี๋ยวเขาจะมากัด
น้องโปรดน้ำ
ยืนดีๆ ยืนดีๆ
เนาะอุ้มตีนมันเนาะ
จะมากินเด็กนะ หุยสถานีจระเข้เหรอเนี่ย
มัดไอ้ขี้
ไอ้ขี้เห็นไหม
มัดเอ
เออ น้องโปรดเคยเห็นไหม
มัดเอ
ดูไหม ดูไหมครับ
เนี่ยตัว
ดูดู
มามาของเขาปะนะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย
มันนอนอยู่ในน้ำ
น้องโปรเห็นไหม
เห็นไหม
ตัวหนึ่งอยู่ใต้ต้นไม้อ้าปาก
เห็นเห็น ไม่เคยเห็นไอ้ขี้เลย
ไปดูดูมันมาก่อนดูเออ อันอันมันมากวดเท่ายุบไปเบิ่งคืออัน
ลูกมัน
ลูก โอ้โห
มันชื่อว่าเมียแคท
จนฟอนทำไมอะสัตว์ตระกูลจนฟอน
เมียแคทเรียกว่าเมียแคท
ญาตินะเหิน
นี่ไงฮิปโปใหญ่
ที่ญาตินะที่
ไปดูฮิปโปกัน
ตั้ง
ฮิปโป ฮิปโป
เก่งมาก กี่ตัว กี่ตัว
ว่า
สองตัว
ไม่ได้ตายมันนอน
มันไม่ได้ตาย
มันเหมือนนะเห็นไหม
ดู
มันเหมือน
โอ้
นอนนี่แหละ
ตัวนี้ตัวใหญ่
เออนั่นนั่นมันปากเป็นมันนี่มันนี่
ตัวนี้ตัวใหญ่ ในดูข้อมูลที่มาจากเพลงไงเจ้า เจ้า
เจ้า
โอ้โหมันตัวใหญ่จังวะ
ไหนยังไม่เห็นเลย โอ้โห
โอ้มันกินปกป้องได้เลย
เต่าอะไร
ซาดุก้าซาดาดูซาดาดาก้ายังไม่ถูก
โอ้โห ใหญ่กว่าน้องโปรดอีก เหมือนอยู่ร้านอะไรนะ คาเฟ่เลย
โอ้โห เต่าสักกระดู
มดยังเข้าไปเลย
เต่าอันดาบรา
นี่ไหม
เฮ้ย
มดมด
โอ้ยมันอยู่อู่แล้วเว้ย
ตาหักแท้
ใกล้เหรอ
ลงแต่มันอยู่อู่มันใส่เนี่ยมันน่าดูมันอยู่ในอู่ถึง
พี่ป้องไม่ขึ้นสูงขนาดนั้น นี่ไง
โดดข้ามโดดข้ามหนึ่งสองสามไม้แคะว้าวมันกินมือคนดิ อยู่ใกล้ๆกันนะไป
โอ้อีซีเหรอเออ
อืมซี
เออนี่แหละ
แรง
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 อียิปต์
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 มันหยิบไก่ดีคือติตาย
อันนี้แรงอียิปต์
ตรงนี้มีแรง
ขับรถเข้ามาในกรงเลย
โอ้เงียบเงียว
อืม
อีแรงนู่น
นี่แหละอีแรง
เห็นไหมนู่นข้างบนนู่นต้นโมดอยู่นู่น
โอ้ ย
โอ้โห
มันเหนืออยู่ข้างบน
แรง
บนหลังคาหนู
เห็นไหมนู่น โพด ตัวบักใหญ่เลย
นู่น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 
โอ้นู่นข้างบนนู่นแหม
โอ้ยแรงคืออย่างคือเพิ่งเคยเห็นแรง
เห็นไหมนู่น เห็นมันว่าเว้ยเดี๋ยวก็บ่เห็น
ใหญ่ เห็นปะ
นี่ทางนี้เห็นไหมเนี่ย
มันเราเห็นนางโตดปวดหัว
ถ้าอูตูด
จ้ะ
ลานมกโค
ปวดด้วยบ่
พี่เยอะพี่ใหญ่
นู่นนู่น
จ้ะ
และต้องผิด
พี่เสียใหญ่
เห็นไหมปวด
เห็นยังนะโอ้ไปแล้ว
โอ้ โหเย็นขึ้นนอนดิ
แม่เหินอยู่
โอ้เย็นดีมาก
บอกแม่เหินอยู่
เกิดแล้วเห็นเห็น เย็นมาก
เหมือนเราเลย โอ้โหกวางเต็มเลยโปรดเห็นไหม
ไม่กลัวเลยเหรอแม่
ไม่กลัวเลย
นี่ตัวอะไรวะเนี่ย
มีจุดบริการให้อาหารกวางด้วย มันละ
ทีละก้านนะคะ
มันละยี่สิบบาท
ถูกต้องให้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยป๊าป๊ามาสิ
เดินไปที่รถ
จับจับ
เอาให้ทีละต้น
พวกเกี่ยวมาจากหน้าใหญ่ฮะ
อ๋ออ๋อสู้กัน
เอาบ่
โอ้โห
เกี่ยวมาจากหน้าใหญ่
นี่นี่ปลดเอานี่เอาใหม่อันใหม่ นี่แล้วมานี่แล้วไอ้หนูอันนี้กำลังเขาอ่อนกำลังขึ้นตัวเนี้ย
ตัวผู้
ตัวผู้เขาอ่อนกำลังขึ้น
อันนี้อันนี้
มันจะกินจากมือมันไม่กินตรงนั้น
ตัวหลังคือจอยแต่มันบ่กินน้ำมูดิดูซิมันกินดีมันอ้วน
พอเดินมาใกล้ๆเขาสิครับ
ชักเยอะ
ระวังบาดมือด้วยนั่น
จับจับจับนู่นจับนู่นมัน จับต้นมันไปจับใบมัน
ป้อนอาหารได้นะคะยี่สิบ
กันกันกัน
ยี่สิบบาทครับ
แย่งกัน
ใครแย่งกัน ใครแย่งกัน โอ้เยอะเลย
นี่เดนี่เดนี่เดเยอะมาก
พวกนี้มันตัวเมียไม่มีเขา
โอ้คืองามแต่ว่า
นี่เห็นตัวใหญ่ไหม
หุ่นปั้นหรือเปล่า
ซุ่มยังไม่ขายเลยซุ่มเขา
บาย